วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Red Shop เป็นร้านขายไก่ตันราคาถูก เริ่มต้นที่หนึ่งบาท ยอดขายสองล้านไอดี มีทั้ง ไอดีไก่ตันราคาถูก ไอดีไก่ตันเผา วี สี่ และไก่ตันอะไรอนิเมะอะไรไม่รู้ และจะมีไก่ตันศูนย์บาท ลงทุกวันศุกร์ และไก่ตันหนึ่งบาทลงทุกวัน และมีไก่ตันเก้าบาท การันตีเวล max แน่นอน และมีไก่ตันหกบาทสิบเก้าบาท มีไก่ตันยี่สิบเก้าบาท หนึ่งแถมหนึ่ง ถ้าใครสนใจ search ใน Google Red Shop
ないわいやいやポンポン出してしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ Blox Fruits นะครับทุกคน ผมจะแจกสคริปต์แบบลื่นๆนะทุกคน แบบลื่นๆเลยอะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สคริปต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะทุกคน ไปคัดลอกมาแล้วก็เอามาวางในตัวรันของทุกคนได้เลยนะคะทุกคน แต่ผมขอหาก่อน อืม นี่ไงทีละพอเอามาวางปุ๊บแล้วก็กดรันไปได้เลยครับทุกคน ตัวสคริปต์เขาจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะทุกคน แต่สคริปต์ตัวนี้ยังเป็น beta นะทุกคนเขายังทำไม่เสร็จ ทุกคนขอปุ๊บนี่ มีฮาคิก่อลบการแจ้งเตือนจอคอรุดแหลก มี bypass teleport ตีเร็วแล้วก็รวมมอน auto farm level ข้ามมอนบวกคาตาคุริ auto เซคาตาคุริ แล้วก็ฆ่าคาตาคุริวีสองคน ก็ฟาร์มก็ดูแล้วก็ฟาร์มกล่องทั่วไปนะ แล้วก็มีฟาร์มกล่องแน่นอนว่าต้องโดนเตะนะทุกคน ปึ๊บ วันนี้ผมจะมารีวิวด้วยการฟาร์มกระดูกแล้วกันนะทุกคน ปึ๊บ เฮ้ยอันหนึ่ง ผมเลือกหมัดของทุกคนนี่ด้านบนสุดแล้วก็เลือกเป็นหมัด ปึ๊บ แล้วก็กดฟาร์มกระดูกไปได้เลยนะทุกคน ปึ๊บ สคริปต์เนี่ยฟาร์มโคตรเร็วเลยนะทุกคนดู
Oh my god! Wow!
แป๊บเดียวได้แล้วทุกคน ฟาร์มอย่างเร็วอ่ะบอกเลย ผมใช้สคริปต์เนี่ย ตอนแรกผมมี ตอนผมยังไม่ได้ใช้สคริปต์นี้ทุกคน ผมมีกระดูกอยู่ร้อยกว่า ผมใช้สคริปต์นี้ปุ๊บ ตอนนี้ผมมีเป็นพันแล้วนะทุกคน ฟาร์มอย่างเร็วอ่ะทุกคน ถ้าโทรศัพท์ใครลื่นกว่าเนี้ย แบบมันไม่กระตุกเลยทุกคน แต่โทรศัพท์ผมมัน มันพื้นที่จะเต็มแล้วไงทุกคน มันก็เลยแหลกๆนะทุกคน นี่ ชุด ดูคู damage ขึ้นอย่างเร็วอ่ะทุกคน อันนี้ผมใช้หมัดมังกรมันก็เลยมี bug ๆนิดหนึ่งนะทุกคน ปึ๊บ นี่คน damage ขึ้นอย่างเร็วเป็นแสนแล้วน่ะ ขึ้นอย่างเร็ว แล้วก็มี เอ่อ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน ชึบ ถ้าใครอยากได้สคริปต์ถ้าใครอยากได้สคริปต์อุ้ยอะไรเนี่ย ออกไปก่อนไอ้นี่ ออกไปก่อนชึบ ชึบออกไป อ่ะถ้าใครอยากได้สคริปต์ก็ไปเอาได้ใต้คอมเมนต์เลยทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ไปแล้ว